สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุง Charoen เก้า แชนแนล อีกแล้วนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงเจริญด้วยนะครับ
ครับวันนี้ลุงเจริญก็จะมาทำ เป็นบานบานกระจกนะครับ บานกระจกที่ว่าเราใส่กรอบรูป กรอบรูปนะครับ สามารถใส่กระจกหกมิลได้สี่มิลได้นะครับ แต่ในลุงเจริญจะใส่เป็นเป็น กระจกสี่มิลนะครับ ไม่ใช่กระจกนะครับ เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ เพื่อทำให้ลูกค้าเอาไป ป้องกัน ใส่แทนมุ้งลวดนะครับ เอาสวมแทนมุ้งลวดประตูเหล็กดัดได้ เพราะมันเป็นเป็นขอบบานกรอบรูปนะครับ หรือว่าใครจะดัดแปลงเอาไปทำทำกระจกอะไรได้นะครับ เป็นบานกระจกที่ว่าเราทำใช้เอง ทำง่ายๆ วิธีการตัดก็คือเหมือนตัดฉากทำมุ้งลวดทั่วไปนะครับ ใช้เลื่อยมือตัดก็ได้ ใช้เครื่องก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็เอาเอามุมเข้าไป มุมนี่ถ้าเป็นมุมที่ใส่ประตูมุ้งลวดเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้ เราต้องเจียบ่ามันนิดนึงนะครับ เจียบ่ามันนิดนึงแล้วก็ต่อเข้าไป อ่า มันจะมีบ่าอยู่เพราะว่าถ้าเป็นเส้นมุ้งลวดเนี่ยมันจะมีร่องอยู่นะครับ มีร่องนั่นเราเจียอย่างเงี้ยครับ เจียให้มัน หายหายหายเป็นบ่าไป แล้วก็อัดมุมเข้าไป มุมนี่มีขายทั่วไปครับ มีขายตามร้านอลูมิเนียมนะครับ ร้านขายอลูมิเนียมเราไปซื้อเป็นตัวก็ได้ เขาแบ่งขายเป็นร้อยซื้อ ทีละสี่ตัวสิบตัวก็ได้นะครับ เขาแบ่งหมดแล้วครับ แล้วก็เข้ามุมฉาก แล้วก็จะมีมีแผ่นอะคริลิกใส่หรือว่าเป็นบานกระจก ถ้าเป็นกระจกเราไปให้ร้านกระจกเขาใส่ก็ได้นะครับ ร้านกระจกที่เป็นร้านใหญ่ๆหน่อยราคาจะได้ถูก ถ้าเป็นร้านรับทำทั่วไปนี่ราคาก็จะแพงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ อ่านี่เข้ามุมแล้วก็เจาะมุมให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ลูกรีเวทยิง เจาะแล้วใช้ลูกรีเวทเจาะยึดไปนะครับ ที่จริงไม่ต้องยึดครับ บางเจ้าเขาก็ไม่ต้องยึดครับ ใส่ไปมันก็แน่นแล้วครับ พอเราอัดยางตรงมุมมันก็มันก็ไม่ขยับแล้ว ตอนนี้ถ้าเราใส่กระจกเราใส่ยางกันมันเลื่อนเนี่ยนะฮะกันกันกระจกมันหลวมอ่ะ ยางมันจะมีหลายขนาดครับ แล้วแต่เราใส่กระจก ถ้าเราใส่กระจกสามมิลมันก็จะยางก็เส้นใหญ่หน่อย สี่มิลเส้นมันก็จะเล็กหน่อยหนึ่ง ถ้าใส่กระจกหกมิล มันก็จะยางมันก็จะเล็กลงมานะครับ ยางรูปรูปเดียวกันขึ้นรูปรูปแบบเดียวกันนะครับ ขอบอลูมิเนียมนี่เราสามารถใช้เลื่อยมือตัดได้นะครับ เอาฉาก ฉากขีด สี่สิบห้า องศาแล้วตัดตามที่รอยเราขีดไว้นะครับ ลุงเจริญเคยทำมุ้งลวดที ยี่สิบ บาน สามสิบ บาน ใช้เลื่อย ใช้เลื่อยมือตัดนะครับ แต่ก่อนยังไม่มีเครื่องมือตัด มีเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ซื้อก็เอาเลื่อยทำก่อน แล้วก็กระใบแต่งนิดหน่อยมันก็ได้ ถ้าเราตัดดีๆมันก็เข้า เข้าฉากเข้ามุมดี มันจะช้าหน่อย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มมาจากเมดแฮนด์ทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่าเขาก็ อย่างเดี๋ยวนี้ก็ยังมีนะที่เป็นโรงงานที่ทำด้วย ทำด้วยมือ ทำด้วยเมดแฮนด์นะครับ โรงงานเก่าๆรุ่นเก่าๆ อย่างพวกตะข่ายพวกทำหม้อทำช้อนทำอะไรเนี่ย อ่านี้เดี๋ยวเราก็จะตัดแผ่นอะคริลิกนะครับ แล้วก็ไม้มาปูก่อนกันเป็นรอย เพราะ อันนี้มันใสเหมือนกระจก แต่ว่าถ้าเราไปโดนขีดข่วนอะไรมันก็จะเป็นรอยนะครับ อันนี้เราก็วัดได้ขนาด อันนี้ตัดต้องใช้ ต้องใช้ลูกหมูตัด หรือแผ่น แผ่นตัดกระเบื้องก็ได้ครับ แผ่นตัดกระเบื้องตัด แผ่นตัดปูนนี่แหละครับ จะให้ดีก็เขามีแผ่นของเขาอยู่นะครับ แผ่น แผ่นเลื่อย มันแผ่นตัดไม้อะครับ ต้องเป็นแผ่นใบทีๆ ครับเราวัดให้ได้ขนาดพอดี ไม่แน่ใจแล้วก็มาทาบดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ทีนี้ ทีนี้เราก็มาใส่ละ อัดเข้าไป ใส่เข้าไป ตัดอีกแผ่น แผ่นที่สอง ตัดเข้าไป ทีนี้เราก็อัดยางครับ ยาง ยางเส้นเล็กๆนะครับ ถ้าเราไปซื้อเส้นกรอบรูปเนี่ย เราก็บอกว่าซื้อยางอัดกระจกม้วนหนึ่ง เขาก็จะถามเราว่าใช้กระจกหนาเท่าไหร่นะ สี่มิล ห้ามิล สามมิล ถ้าเราบอกเขา เขาก็จัดยางให้ถูกนะครับ ขนาดของยาง ถ้ากระจกบางยางมันก็จะเส้นใหญ่นะครับ อ่า อันนี้เป็นการเป็นการอัดให้ดูนะครับ ถ่ายภาพช้าให้ดู โอเคนะครับ อัดง่ายๆครับ เอาโอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ลุงเจริญด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเจริญทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ